สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าคนบ้านบ้านมาอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะปริกหางกระรอกของพี่อังค่ะอยู่ในกระถางเต็มไปหมดเลยแล้วก็แน่นด้วยนะคะ วันนี้พอจะมีเวลาเล็กน้อยค่ะก็จะเอาลงดินเลยค่ะเพื่อความสวยงามนะคะจะปลูกเขาเป็นแถวๆเลยค่ะตรงนี้นะคะเป็นร่มรำไรนะคะเขาชอบร่มรำไรค่ะ ปริกหางกระรอกถ้าเกิดว่าเขาเป็นกอๆแน่นๆนะคะเราสามารถที่จะแบ่งเขาเป็นกอๆเพื่อที่จะเอาไปปลูกได้เลยนะคะไปขยายได้เลยค่ะ เขามีไข่ด้วยนะคะหมายถึงเม็ดของเขานะคะแต่ที่นิยมก็คือแบ่งเป็นกอแบบที่พี่อังตัดอยู่นี้นะคะเขาก็จะแน่นๆแบ่งๆค่อยๆแบ่งนะคะ ปริกหางกระรอกนี้เป็นพืชที่เติบโตค่อนข้างช้านะคะขึ้นได้กับดินทั่วๆไปค่ะแล้วก็ชอบความชื้นสูงนะคะแต่ต้องระบายน้ำได้ดีด้วยนะคะทนแล้งมากๆด้วยค่ะแต่ก็ชอบแดดรำไรนะคะชอบที่ร่มรำไรนี่แหละค่ะ เป็นไม้ที่นิยมกันมากๆเลยค่ะ หรือไม้กระแสแรงนั่นเองค่ะเป็นไม้คุมดินนะคะลำต้นอยู่ในดินค่ะแล้วก็แตกกอนะคะ นี่ค่ะ จะแตกจากลำต้นนะคะกิ่งของเขานะคะจะแตกจากลำต้นแล้วก็ตั้งขึ้นค่ะแล้วอาจจะมีกิ่งย่อยเล็กๆนะคะหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะคะ ส่วนลำต้นนั้นคล้ายๆใบเลยค่ะ ถ้ายาวก็ตัดทิ้งไปได้นะคะไม่ตายนะคะ ต้นนี้คือจะคล้ายๆใบแล้วก็เป็นรูปเข็มนะคะ เขียวเข้มนะคะออกรอบๆเลยค่ะ กิ่งแต่ละกิ่งนี้ก็จะเป็นแบบแท่งนะคะทรงกระบอกค่ะยาวได้ถึง50เซนติเมตรเลยนะคะ เมื่อแตกกอแน่นนะคะเราสามารถที่จะปลูกเพิ่มได้ค่ะอย่างที่พี่อังทำนี่นะคะ แบ่งเป็นกอเล็กๆเล็กๆก็ได้นะคะถ้าเขาแน่นแล้วเดี๋ยวถ้าเขาได้น้ำที่เพียงพออากาศที่เพียงพอนะคะสถานที่ร่มรำไรนี่นะคะเขาก็จะฟูเต็มไปหมดเลยค่ะ ดอกก็มีนะคะแต่ว่าของพี่อังนี้ยังไม่มีดอกนะคะแต่จริงๆดอกของเขาก็จะมีนะคะออกเป็นช่อตามซอกใบค่ะแต่ละช่อนี้ก็จะประกอบไปด้วยดอกช่อสีขาวนะคะขนาดเล็กๆเลยค่ะกลีบดอกก็จะหนาๆนะคะอวบน้ำค่ะมีประมาณ5กลีบนะคะแล้วก็จะมีเกสรสีส้มๆนะคะอยู่ตรงกลางค่ะ วันนี้ก็ขยายพันธุ์ปริกหางกระรอกกับพี่อังนะคะ ใครเข้ามาดูคลิปของพี่อังก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้พี่อังบ้างนะคะ คลิปพี่อังเป็นคลิป ธรรมดาธรรมดานะคะ พื้นๆก็เลยเดินช้ามากเลยค่ะ แต่ว่าทำเป็นงานอดิเรกนะคะ เพราะพี่อังก็จะต้องปลูกต้นไม้ขาย พืชสวนครัวขาย ไปขายในตลาดอีกต่างหากนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆ ใครเข้ามาดูขอให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรง แล้วก็มีตังค์ใช้กันเยอะๆเลยค่ะ วันนี้ ขยายปริกหางกระรอกกับพี่อังค่ะ สวัสดีค่ะ